เธอต้องบอกว่าไม่รู้จักกับพวกเรานะ พวกเราก็ไม่ได้อยากเป็นเพื่อนกับเธอด้วย มีแม่ที่ไม่ได้เรื่อง เลยต้องจมปักอยู่แต่กับความจน
ใครจะดูถูกเราก็ปล่อยเขาไปเถอะ แต่ว่าเราอ่ะอย่าดูถูกตัวเองก็พอแล้วลูก
แม่จ๋าวันนี้หนูเอา
เอากะเพราหมูสับไข่ดาว อีกแล้ว กินทุกวันไม่เบื่อแล้วลูก
ก็มันอร่อยนี่คะแม่ แต่ว่าวันนี้หนูขอทำเองนะแม่จะได้ไปพัก
อืม ไม่เอาลูก เดี๋ยวเสื้อผ้าเปื้อนหมด
โอ้โหแม่ไม่เป็นไรหรอกเสื้อเปื้อนเนี่ยก็แค่ซักมือเปื้อนก็แค่ล้าง แม่เข้าไปพักเถอะจ้ะ
จะดีเหรอลูก
นะแม่จะได้พักด้วยจ้ะ
ก็ได้ งั้นไปนะ
ฉันก็นึกว่าใคร
อ้าวฟ้านัตตี้กินอะไรดีวันนี้เดี๋ยวฉันทำให้
ไม่เอาอ่ะร้านไม่ติดแอร์ ฉันกินไม่ลง และฉันก็กลัวว่ากลิ่นอาหารจะติดตัวด้วย
ใช่ เดี๋ยวภาพพจน์พวกฉันจะเสียหมด
แล้วพวกเธอมาแถวนี้มาทำอะไรเหรอ
ก็พอดีว่าพวกฉันเนี่ยมีนัดสัมภาษณ์งานที่บริษัทในซอยเนี้ย
แต่ว่าเธอไม่ต้องไปสมัครนะเขาไม่รับเธอหรอกเพราะเขารับคนพูดภาษาอังกฤษได้
ไม่เป็นไรหรอกฉันก็มีงานทำของฉันอยู่แล้วแหละ
งานอะไรหรอพนักงานทำความสะอาดหรอ
พนักงานทำความสะอาด
อืม นั่นเพื่อนๆสมัยลูกเรียนมัธยมไม่ใช่เหรอ
ใช่จ้ะแม่ แต่ว่าพวกเขาไม่เห็นหนูเป็นเพื่อนหรอกเขาชอบดูถูกว่าหนูจน
ใครจะดูถูกเราก็ปล่อยเขาไปเถอะ แต่ว่าเราอ่ะอย่าดูถูกตัวเองก็พอแล้วลูก นะ
จ้ะ
คนหนึ่งจบด้านการโรงแรมอีกคนก็เอกภาษา งั้นผมจะให้คุณฟ้าเนี่ยนะครับอบรมพนักงานด้านภาษานะครับ ส่วนคุณนั้น
เอ่อชื่อนัตตี้ค่ะหนูชื่อนัตตี้ค่ะ
นัตตี้นะครับ <laughs> ให้เทรนพนักงานด้านการบริการแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ผมจะให้พวกคุณเนี่ยทดลองงานสามเดือนหลังจากผ่านโปรแล้วเนี่ยจะปรับเงินเดือนให้นะครับ
แสดงว่าพวกเราสองคนนี้ได้งานแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ยินดีด้วยนะครับ <laughs> เริ่มเรียนรู้งานวันนี้ได้เลยนะครับ ส่วนห้องทำงานเนี่ยอยู่ทางด้านโน้นครับ
ขอบคุณขอบคุณค่ะงั้นเดี๋ยวพวกเราสองคนขออนุญาตไปที่ห้องทำงานกันนะคะ
ครับ
ไปเร็วอีฟ้า
หุยเจ้าของบริษัทนี่เขาดูภูมิฐานและดูใจดีมากเลยเนาะ แกว่าเขาโสดปะ ฉันจีบดีไหมไม่แน่นะอนาคตฉันอาจจะได้เป็นคุณนายเจ้าของบริษัทก็ได้
นี่นางฟ้าแกอย่าบ้าให้มากไปเลยแต่จะว่าไปเนี่ยพวกเราสองคนนี่โคตรโชคดีเลยนะว่าป้าตกงานก็ตกไม่นานก็ได้งานใหม่แล้วอะคนมีความรู้ความสามารถก็แบบนี้เลยแก
แต่น่าเวทนานางหมิวมันเนาะทำงานก็แค่เด็กเสิร์ฟไม่ก็คนทำความสะอาดแค่นั้นเองอะ แกมาทำอะไรที่นี่
ฉันก็ทำงานที่นี่เหมือนกัน
อ๋อ ก็คงเป็นแม่บ้านทำงานในบริษัทสิเนาะกวาดพื้นถูพื้นขัดส้วม น่าสงสารจังเลยเนาะหมิวเพื่อนรัก
ฉันละเห็นใจเธอจริงๆเลยอะแต่จำไว้นะเวลาใครถามเธออะเธอต้องบอกว่าไม่รู้จักกับพวกเรานะเพราะว่าเธอไม่อายแต่พวกเราอายและที่สำคัญพวกเราก็ไม่ได้อยากเป็นเพื่อนกับเธอด้วย
ไปแล้วค่ะ โอ้ยฉันละอายพวกทำความสะอาดพื้นถูพื้นขัดส้วม
แม่บ้านแม่บ้าน
แม่
เนี่ยลูก
<laughs> มาจ้ะเดี๋ยวจะช่วย
จ้า
สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าได้งานกันไหมตกลง
คนมีความสามารถอย่างพวกเราสองคนเนี่ยเรียนจบจากมหาลัยดีๆมีเหรอจะไม่ได้งานทำ อีกอย่างนึงเนี่ยพ่อแม่ของพวกเราก็ส่งให้เราเรียนสูงๆแถมได้เรียนภาษาเพิ่มอีกก็เลยมาถึงจุดนี้ได้
สงสารก็จะหมิวแล้วค่ะยังหางานทำดีๆไม่ได้เพราะว่ามีแม่ที่ไม่ได้เรื่องเลยต้องจมปักอยู่แต่กับความจน
แถมชาตินี้ทั้งชาติเนี่ยจะลืมตาอ้าปากได้หรือเปล่าหมิวใช่ป่ะฟ้า
นี่ พวกเธอจะรังเกียจว่าฉันจนเนี่ยฉันไม่ว่านะจะด่าว่าอะไรฉันก็ได้ แต่ทำไมต้องมาว่าแม่ฉันด้วย อ๋อ หรือว่าพ่อแม่ของเธอเนี่ยไม่มีเวลาสั่งสอนลูกให้เป็นคนดี
อ้าวอีนางหมิวปากนี่กูก็ตบหายปากนี่เลยเว้ย
เจ้าอีกก็เข้ามารอบหน้าจะไม่ใช่กล่องกระดาษทิชชู่นะนี่นี่ไปไปไป
เร็วเร็วเร็วไปห้องน้ำ
พวกปากตลาดนี่
คุณกรณ์เรียกพวกเราสองคนมามีธุระอะไรหรือเปล่าคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณกรณ์มากเลยนะคะที่เอ็นดูพวกเราสองคนนะคะแล้วก็ให้โบนัสมาด้วย
ครับ และต่อไปก็ไม่ต้องมาทำงานแล้วนะ ผมไล่พวกคุณออก
ฮะ
ฮะ ไล่ออก
ไล่ออกนี่พวกเราทำผิดอะไรอะคะนี่เพิ่งมาทำงานได้แค่วันเดียวเองนะคะ
ใช่ค่ะ
พวกคุณสองคนชอบดูถูกคนอื่น นิสัยแบบนี้ทำงานที่บริษัทนี้ไม่ได้หรอกครับ เกิดมาสูง อย่าคิดว่าตัวเองสูงนะ ถ้าจิตใจต่ำเนี่ย มันดึงให้ตัวคุณสูงขึ้นมาไม่ได้หรอก
เออคุณกรณ์คะคุณกรณ์เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าคะพวกเราสองคนไปดูถูกคุณตอนไหนอะคะ งงไปหมดเลย
เอองงไปหมดเลยอะไรอะคะ
เจ้านายมาพอดีเลยครับ
อะไรนะคะเมื่อกี้คุณกรณ์เรียกนางหมิวว่า
เจ้านายครับ คุณหมิวคือเจ้าของบริษัทนี้ ทีแรกเนี่ยผมไม่คิดจะรับพวกคุณสองคนนะครับ แต่คุณหมิวบอกให้รับเพราะสงสารพวกคุณสองคน
นี่นางฟ้าแกว่าเขาจะรับเราสองคนก็ทำงานเปล่าวะ เออคิดแล้วก็โมโหอีบริษัทเก่านะอยู่ๆก็ลอยแพพวกเราสองคนไม่มีการบอกล่วงหน้าเลยนี่ฉันก็วิ่งหางานจนรองเท้าแก้วฉันสึกหรอไปหมดแล้วแก
ภาวนาให้เขารับเราก็แล้วกันฉันเหนื่อยเต็มทีละ
ไปปะ รองเท้าแก้วฉันนะ
เออ
แกพังหมดแล้ว
อ๋อเจ้านายมาพอดีเลย เมื่อกี้มีคนมาสมัครงานสองคนครับ เขาเรียนจบมาจากที่เดียวเจ้านายเลยครับ ดูสิฮะ
พรุ่งนี้เรียกพวกเขาสองคนมาสัมภาษณ์ได้เลยนะคะ แล้วก็ให้งานเขาทำได้เลยค่ะ เขาเป็นเพื่อนฉันเอง
อ๋อ ได้ครับ คุณหมิวบอกให้รับพวกคุณสองคนผมก็รับ แต่ไม่คิดเลยว่าพวกคุณสองคนเนี่ยจะไปดูถูกคุณหมิวและคุณแม่คุณหมิวขนาดนี้
เป็นไปไม่ได้อะแกจะเป็นเจ้าของบริษัทได้ไง
ฉันทำงานบนเรือสำราญมาสิบปี มีเงินเก็บหลักล้านก็มาเปิดบริษัทสอนคนแล้วก็ส่งคนเข้าทำงานตามบริษัท
แล้ว แม่ของแกทำไมยังเป็นแม่ค้าตามสั่งอยู่ล่ะ
รวยแล้วไม่จำเป็นต้องลืมกำพืชตัวเองนะ และอีกอย่างหนึ่งแม่ฉันก็มีความสุขที่ได้ทำฉันก็เลยไม่ห้าม
ทัศนคติในการใช้ชีวิตแย่ สันดานก็แย่ ไม่สงสัยเลยว่าทำไมบริษัทเก่าถึงไล่ออก ผมว่าพวกคุณสองคนเนี่ยกลับไปซะเถอะ บริษัทของเราเนี่ยไม่ต้องการคนแบบพวกคุณสองคนหรอก
หมิวเพื่อนรักจ้า เออ เออ
เกิดมาสูง อย่าคิดว่าตัวเองสูงส่งแล้วจะดูถูกใครก็ได้ เพราะสิ่งเหล่านั้นเป็นเพียงปัจจัยภายนอกที่ไม่จีรังยั่งยืน
ห้าสี่สามสอง
แม่แม่มานี้ก่อนแม่
อะไรอะ
ถามก่อนทำไมกรีดเสียงไม่แหลมเลย
อะไรอะ
ไม่แหลมอีกเหรอ
อ่า
ต้องยิ่งไงเสียงแหลมเนี่ย
เนี่ย